เลยซัดเลยมาแล้วซัดเลยดิวชนเลย
ไหวไหวไหว
ดิวเพิ่มมาแล้วดิว
กูตีไปสองกูตีไปสอง
เออ
ตกตกตก
อ้าวตกลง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 
สวยโหดโหด
กูกัดในธนาคารนะกูกัดในธนาคารนะสองศพนะ
เฮ้ยอย่าแย่งกันใจเย็น
ตกสองตกสอง
ขึ้นไป
หน้ารถแข่งหน้ารถแข่ง
ตรงไหนเนี่ย
ธนาคารอะไรเพื่อนตีอยู่ตรงรถแข่ง
รถแข่งตกสอง
อันที่เหรอเอาเอาไม่เอาไม่เอาไป
ตีไปธนาคาร
เฮ้ยมันวาง อี พี วาง อี พี
ฮัลโหล
วาง อี พี นะ
มันวาง อี เอ็ม พี มันวาง อี เอ็ม พี
ยิงยิงให้เพื่อนหน่อยยิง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 
ยิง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 ไว้ยิงไว้ยิงไว้กดไว้เฮ้ย
จริงนะไม่โม้นะอันนี้ไม่โม้นะจริงนะจริงนะ
เอาดิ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 
อันนี้ไม่เฟกอันนี้ไม่เฟก
เฮ้ยวงอะไรสีส้มอ่ะโคตรเหมือนใหม่เลยอ่ะของใหม่ของใหม่เอ้ยกูตกกูตก
ไม่ไม่เห็นมันเลยอ่ะ
แต่ครับพี่
หนามบิล่างหนามบิล่างพี่โจ๊ก
เออมันมีเยอะเลย
เอ็มพีเนี่ย
โคตรเยอะเลยเนี่ยมันชนอยู่เนี่ย
เอ้ามันไม่ลงเอ้ยมันลงรถ
มันเนี่ย
เฮ้ยมันลงเต็มเลยเฮ้ยลง
เลย
โอ้ยเต็ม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 ฝั่งพี่ดำฝั่งพี่ดำฝั่งพี่ดำ
เขาไม่ใส่นาโนนะเขาไม่
มามาเล่นดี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 
ไม่ใส่นาโนอ่ะ
ใส่ใส่มันใส่มันใส่
กดยิงกด
ยิงตกไปสามตัวไม่มีนาโนเลย
นวดนวดนวด
กูโดนแย็บกูโดนแย็บ
ไปหมดเลยมือดึงเขาบอกดีเพื่อน
โดนแย็บโดนแย็บไอ้เหี้ยโดนแย็บ
หลังบ้านล่วง
ถือศพหน่อยเพื่อน
เอาที่ขาวอ่ะไอ้ดิวดิวเอาที่ขาวเข้าหัวดิวเอาที่ขาวเข้าวงหน่อยดิว ขัดได้อยู่ขัดได้อยู่นอนอยู่วะ
กระเป๋าสะพายนาโนเต็มมาเบิร์น
ไอ้ที่ขาวซุดอยู่นะดิวเจ็บเจ็บเจ็บ
ช่วยเพื่อนหน่อยเพื่อนชิบเล็กชิบเล็กช่วยเพื่อนหน่อยเพื่อนชิบเล็กช่วยเพื่อนหน่อย
เส้นสองลงไปเลยไอ้คู่เสร็จแล้วเสร็จแล้วลงไปเลยเสร็จเสร็จแล้วลงไปไฟคู่ลงไปไฟคู่ลงเส้นหนึ่งเส้นสองลงไปเลย
ฉันมาแล้ว
ช่วยเพื่อนหน่อยเพื่อนช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยชิบเล็กช่วยเพื่อนหน่อยเพื่อน
ไอเวทแกงพาราสกอตไอ้
เออ
ใส่เด็ก
สวยสวยเพื่อนสวยสวยสวยดึงศพดึงศพเพื่อนดึงศพดึงศพเพื่อน
เวทตัวดอกสกอตไอ้สัตว์
ดึงศพเพื่อนเป้ดึงศพเพื่อนโดนกูแน่ดอกเนี้ยไอ้สัส
เวทตัวดอกสกอตไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้ไอ้ข้า
สวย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 เออสวยสวยเพื่อนสวยสวยสวยดึงศพเพื่อน
หัวสองเมตรหัวสองเมตร
เปิ้ลดึงศพเพื่อนดึงศพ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 เพื่อนฆ่าเสร็จดึงศพเพื่อน
ไอ้เด็กเหี้ยมึงกับกูเมื่อไหร่ก็ได้ไอ้เหี้ยเวทไหน
ดึงศพเพื่อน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 ใจเย็นเย็น
ซ้ำเพื่อนซ้ำ
กระจอกไอ้ควาย
ซ้ำ
สวยสวยสวยดึงศพเพื่อนดึงศพเพื่อน
ไอ้สัตว์กระจอกไอ้เด็กเหี้ยไอ้ควายไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยขี้ข้าไอ้เหี้ย
เออเออใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
พี่บนรถอ่ะพี่เจบนรถอ่ะแลมโบน้ำเงิน
อันนั้นแต่นั้นริโบริโบสีรีเฟกอะ
กูไม่รู้จะทำอะไรเนี่ย
สกาเลตจับให้พี่หน่อยสกาเลตเลมโบเลมโบเลมโบสีสีรีเฟกอะ
ควายอะไรสัตว์ไอ้เหี้ยกายควายกระจอกไอ้เด็กเหี้ย
แตก
ฮ่าฮ่าฮ่า
แตกสองอย่างไหม
เมสซี่ตายเมสซี่ตาย
ดึงศพมาดึงศพมาเอาศพบอกนะเอาศพบอกนะ
ลองอีพี
ไฟกันหน่อย
ใจเย็นใจเย็น
เนี่ยตัวเนี้ย
นอกนอกมึงจับปืนนอกดิจับปืน
มีเฟอร์มัน
เอาสมองเลยสมอง
จีซัสเนี่ยนอนอยู่นอนที่เพื่อนชุบลำอยู่จีซัส
นี่พี่ผมมา
ยัดมันยัดมัน
เอสเราเล่นครับพี่โจขอโทษครับพี่
ล่วงล่วงพี่แฟนเอ้ยใครวะพี่โจ๊กข้างหลัง
ค้าเสร็จถึงศพหน่อย
ตรงรถสี่ตรงรถสี่
รถแข่งใครขับอ่ะรถแข่งอ่ะไอ้ไอ้รถแข่ง
เพลงเพลงเพลง
เรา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 
นาโนแตกนาโนแตก
มาเคมาเคมาเคขออีกเม็ดขออีกเม็ดขออีกเม็ด
ขออีกฮะขออีกเม็ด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 เลย
เทสลามันยิงฟรีในสนามแข่ง
ขออีกเม็ดไม่ใช่ยิงกูยิงมันดิ
ไอ้เหี้ยเวทพาราสกอตไอ้เวทเวทพาราสกอตไอ้เหี้ยเวทพาราสกอตไอ้สัส
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเวทมึงกากจริงกูบอกให้นะ
ไอ้เหี้ยเวทพาราสกอตไอ้เหี้ยเวทพาราสกอต
มันกู้ศพ
ไอ้สัสเวทพาราสกอต
เดียวอีกเดียว
ไอ้เหี้ยเวทพาราสกอต
กากมากมึงกากมากไอ้เหี้ยเวท
เฮ้ยใครยิงกูวะ
กระสุนหมดไอ้เหี้ยเขายิง
ไอ้เหี้ยเวทพาราสกอตไอ้สัส
เฮ้ยแลมโบมานะแลมโบ
เฮ้ยมันยังมีนาโน
แต่มันไม่ได้แปลมันไม่ได้มันไม่ได้เออไม่ชนไม่ชน
ไอ้เหี้ยเวทพาราสกอตไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเวทพาราสกอตไอ้สัสไอ้เหี้ยเวทไอ้เหี้ยเวทพาราสกอต
ลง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 
เล่นมาดีแม่งเล่นมันอ่ะ
ไอ้ไฮทำไอ้ไฮก่อน
ตายไอ้เหี้ยเวทไอ้เหี้ยเวท
ไอ้เหี้ยเวทอ้า
ยอมไฟ
สวยมันตาย
ยอมใช้ปืนเข่าไอ้กระจอก
มันตาย
วงส้มวงใหม่น่าจะใช่ครับผม
ขอเบอร์นาโน่หน่อย
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวรอห่อ
ไปเลยไปเลยไปเลยช่วยไปเลย
มันเริ่มออกหมดเลยนะนี่มันออกเต็มเลยนะ
โอ้มันขับอะไรวะ
กระจอกไอเด็กเหี้ยไอ้น้องไอ้กระลูกไอ้ไอ้ไอ้หน้าใหม่
ไม่ก็เล่นนะไม่ก็เล่นนะไอ้ไอ้ต้มต้มจับไม่ก็เล่นหน่อยไอ้ตัวตัวจับไปหน่อย
ออกหมดแล้ว
ไหนวะ
ล่วงแล้วน่ะ
ไอ้ไม่จริงมาดิ
โอ้ยหายแพ้พี่พอสองรอบเลย
ไม่ของมันอีกไม่ก็เล่นไม่เล่นไอ้ต้มต้มต้มฝั่งเนี้ยฝั่งฝั่งนี้ต้มอยู่ตรงแรก
ฝั่งเนี้ยอ๋อแม็กเล่นคันดำอยู่นะ
ไอ้เมย์มานี่ดิ
โอ้พี่เล็กกระสุนหมดอีกแล้วเว้ย
ไอ้เมย์มาปลดล็อกรถ
ไอ้เปิ้ม
เขาแรงมาฝ่า
เปิ้มมารถเพื่อน
หัวมันมุดใต้รถเนี่ย
ไม่ไม่ไม่มีถุงห่อ
รถกูคันไหนวะเนี่ย
เอ้าพี่เบอร์วี่คืออะไรบอกคนอื่นเซ็ตแต่ตัวเองไม่เอา
ไปหามาศพนึง
ฮัลโหลศพเยอะมาก
ตายเลยเดี๋ยวมันเอาศพกู
โหลดโอดอยู่ปะวะ
ไหนว่าแม็กลาเรน
เพื่อนเหรอวะไม่ก็เล่นอ่ะเฮียคิดว่ามันของเราไม่
ใครว่าแม็กลาเรนอ่ะใครว่าพี่โอ๊ตเหรอ
เด็แม็กลาเรนอ่ะล้อทองปะ
อี พี นะ
โอ้พี่โอ๊ตแม่งไม่พูดเลยแม่งเงียบทำไมวะ
ไหนรถกูวะไอเปอร์หารถแป๊บนึงเพื่อนหารถ
กระจอกไอ้เหี้ย
ป้าส่งกลับมารถป้าป้า
ขอเคสหน่อยขอเคสหน่อย
ยิงขนาดนี้
พี่
ไม่ตายมีใครไม่มีห่อไหมเดี๋ยวห่อให้
เลยไปเลยไปรถเต็มเลย
ป้าส่งกลับมารถหน่อยป้า
อุ้ยศพศพเหลือตึมเลยว่ะ
ศพเหลือเยอะศพเหลือเยอะ
พี่ดิวอยู่ไหนอ่ะ
ศพมาหน่อยดิ
โอ้เดี๋ยวไปเอาแป๊บ
ไอเปอร์หารถไม่เจอว่ะเพื่อน
ตัวยืนพี่แบนตัวยืน
รถอยู่รถเนี่ยจอดจอดอยู่ตรงเนี่ยด้านหลังด้านหลังป้าหน้าสนามแข่งหน้าสนามแข่ง
ศพเหลือสามสี่ศพ
หน้าน้ำแข่งเลยวิ่งมาวิ่งมาป้าตรงมาตรงมาตรงมาป้าตรงมาซ้ายซ้ายซ้าย
ตรงนี้แบม
เอาศพมาให้
กลับมาป้ากลับมากลับหลังมากลับหลังมาไม่ใช่กลับหลังมาตรงมาตรงมา
เห็นแล้วเห็นแล้ว
หน้าทางออกนะระวังด้วยนะ
ไอเปอร์หาศพไม่หารถไม่เจอว่ะเพื่อน
โหลโอชิมีฮอในรถไหม
มีเพื่อนหารถอยู่
ขอขอขอห่อให้กูกับพี่เจหน่อย
เออกูหารถอยู่เพื่อน
มึงวิ่งทำอะไรวะอีแบม
เพื่อนห่อแล้วนะเพื่อนห่อแล้วนะ
ไปเดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวเข้าไป
มีห่อบ้างใครมีห่อ
เพื่อนเพื่อนห่อแล้วนะเพื่อนห่อแล้วนะ
หารถไม่เจอซวยกาแล้ว
พี่พอดมีห่อเลยพี่พอด
พี่ต้องไปกับผมละผมไม่มีห่อ
ศพนี้อุ้มไม่ขึ้นเลย
ห่อเลยเพื่อนห่อแล้วอ่ะ
ศพเหลือเยอะศพเหลือเยอะศพเหลือเยอะมาก
ห่อเหลือป่ะ
ไอโฮปมาถือห่อโฮป
ไอ้คู่อยู่ไหนคู่
เหลืองเลยเคนเหลืองเลย
เอ้ยเอาเขาห่อกันแล้วไอ้ฮายอยู่ไหนเนี่ย
นี่ไม้นี่ไม้กำลังกำลังกำลัง
ไอเปอร์ผมหารถไม่เจอว่ะเพื่อน
กูตอนนี้กูรถกระพริบหมดแล้ว
ไอ้คู่
แบมมีห่อป่ะแบม
อยู่ไกล
รถไม่เจอ
หลังมึงคู่หลังมึง
ผมครับพี่บอสผมไม่มีครับเฮ้ยเปอร์กูเจอแล้วเปอร์กูเจอแล้วรถเจอแล้ว
เฮ้ยมันวาง อี เอ็ม พี ทางเข้านะมันวาง อี เอ็ม พี ทางเข้านะ
พี่เจวิ่งมาหาผมพี่เจหันซ้ายมา
มันวาง อี เอ็ม พี ทาง
ไอเปอร์ได้ห่อยังเปอร์
เพื่อนโห
แบมเอาเคสตรงนี้
เนี่ยมาหาผมวิ่งมาหาผมดิไอเปอร์
ทางเข้าเฮลมีเฮลมีทางเข้าเฮลมี
เห็นผมว่าผมยืนอยู่บนรถคันหลังกลับมา
เฮลมีทางเข้าเฮลมีเฮลมี
ฟังกันด้วยนะ
ทางเข้าเฮลมีเฮลมีพี่
เลขอะไรเลขอะไร
เอามันมายิงไปเด้อ
มาออกฝั่งนี้ได้นะ
เลขเลข
อีกฝั่ง
นี่โจเกมไหม
คานนะธนาคารตำรวจ
เฮ้ยเพื่อนโดนตัวร้อย
เกิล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 
ไอโอ๊ตไปไหนวะ
ไล่ไปนะ
ไปไหนเนี่ยในนี่มีมีอีกศพหนึ่งอ่ะใครมีห่อใคร
ไปเพื่อน
ไอตรงสนามแข่งรถอะมี
กูมีห่ออีกกูมีห่ออีกใครไม่มี
ไอ้กินในไฮห่อก่อนดิ
ไอ้นมมาแล้ว
ห่อหอยหน่อยดิ
ไอ้เริ่มมาห่อ
เจอมาไล่นะเจอมาไล่นะตอนนี้ตอกเจอมาไล่นะ
ไอ้นมจะวางไว้
ได้แล้วพี่ได้แล้ว
ตอนนี้ตอกเจอมันได้ไม่เหี้ยมาเอามันดิเหี้ยประมูลมันอะ
ตรงไหนแล้วพี่หยอง
ไอ้ TikTok TikTok เห็น TikTok เลยมามารอให้รอให้รอ
เห็นแล้วเห็นแล้ว หันเล่นเลยหัน
ล่วงล่วงตำรวจล่วง
แต่สามเดียวดิ
เฮ้ยออกทางประตูปกตินะ
พี่หยองชนให้มามาเหิน TikTok หน่อยพี่หยองโดนว่ะ
เฮ้ยพี่หยองชนชนให้กูสิรถกูอ้วนอ่ะ
เออชนอยู่
อะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้นม
ไอ้ไอ้แท็กออกทางปกติได้แท็กออกทางปกติได้เลย อี พี หมดแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวไปไปไปแอบซ่อมแบบนึง
มานะพี่หยองไปแล้วไปเลยนะมีตอรอ
ไปดิโขไม่ไปไอ้นมออกไปดิ
โอ้ยเชี่ย
ตรงกูอย่างเยอะเลย
โหล้านสิบล้านสิบเตเดียม
ประมูลตำรวจ
เพื่อนเพื่อนเอาดิคันนั้นอ่ะ
ที่ชนที่คันหน้ามันมันมันชนที่ชนชนเลยชนเลย
โอเคได้ครับพี่โจ
ลมโบเออชนเลย
เต็มลำครับน่าจะอัดน่าจะปลากระป๋องครับพี่พี่โจ๊กยิงดิพี่โจ๊กพี่โจ๊กแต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 กมีมีศพปะ
จีตำรวจสองคน
พี่โจ๊กมีศพปะพี่โจ๊ก
ศพหลุดเปล่า
ออกแล้ว
ออกมาทางประตูแล้วกินออกมา
เออว่ะศพหลุดว่ะพี่แท็ก
ข้างหลังข้างหลังเนี่ยตามกูมาตามกูมา
สวยพี่โจ๊กซ้ำโหดมากมีหอป่ะพี่โจ๊ก
ไม่มี
นี่นี่นี่
นี่นี่นี่ต้ม
เอาศพกูแคสเหรอ
อีแบม
อุ้มไปเลยถ้าศพแคสอะอุ้มเลย
โดนอะไรวะโอ๊ต
ไอเปอร์ขับให้ผมหน่อยดิ
คันเดิมเลย
ตีนี้หน่อย
โดนอะไรวะ
โจโดนจับแล้ว
เฮ้ยมันยิง
ไอ้ต้มต้มต้มเผาเผา
กดตีนี้หน่อย
ตรงเผาในเมือง
ไอเปอร์เปอร์ขับหน่อยเพื่อนผมแจ้งแคสแป๊บ
มาฝั่งบ้านโฮปเลยปะ
ไอ้นี่
ผมแจ้งแคสแป๊บ
ไอ้นี่เหินเข้ามาเลยนี่
ออกมาแล้วพี่พอสออก
เหินเข้ามาเหินเข้ามาออกได้
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ไอ้เผาในเมืองเพื่อนเรามาป่ะ
พี่ถึงบ้านโฮปปะ
มึงมีมันเหรอ
ใช่ที่ที่พี่หยองมีมันมีตลอด้วยไหมนะ